กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกระทรวงแรงงาน เปิดมหกรรม Skill Expo Thailand สองพันยี่สิบสอง มิติใหม่ของการพัฒนาแรงงานไทยคุณภาพสู่โลกยุคใหม่ ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออกหรือ อี เทค จังหวัดชลบุรี ประธานในพิธี นายสุเทพ ชิตยวงศ์ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เป็นประธานเปิดมหกรรม Skill Expo Thailand สองพันยี่สิบสอง มิติใหม่ของการพัฒนาแรงงานไทยคุณภาพสู่โลกยุคใหม่ โดยมีนายนิติวิวัฒน์วานิช รองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี และนายประทีปทรงลำยอง อธิบดีกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน ให้เกียรติร่วมงาน พร้อมด้วยแขกผู้มีเกียรติจากหน่วยงานต่างๆ ทั้งภาครัฐและภาคเอกชน โดยมีอีกวาระหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือพิธีลงนามความร่วมมือหรือ เอ็ม โอ ยู ระหว่างกรมพัฒนาฝีมือแรงงาน กับสมาคมวิทยาลัยเทคโนโลยีและอาชีวศึกษาเอกชนแห่งประเทศไทย ในพระราชูปถัมภ์ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อร่วมกันส่งเสริมและสนับสนุนการพัฒนาฝีมือแรงงาน ร่วมกันปรับปรุงหลักสูตรสำหรับการศึกษาของนักเรียนนักศึกษาให้สอดคล้องกับมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ และความต้องการของสถานประกอบการ อีกทั้งกรมพัฒนาฝีมือแรงงานยังจะส่งเสริมและให้คำแนะนำแก่สถานประกอบกิจการ ร่วมจัดการศึกษาระบบทวิภาคี และเป็นเครือข่ายของสถานศึกษา และเป็นเครือข่ายที่มีสมาชิกของสมาคมให้เข้าใจถึงสิทธิประโยชน์ที่จะได้รับตามพระราชบัญญัติส่งเสริมการพัฒนาฝีมือแรงงาน และให้คำแนะนำแก่สถานศึกษาที่มีความพร้อมเกี่ยวกับการขออนุญาตเป็นผู้ดำเนินการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน หรือ Skill Expo Thailand สองพันยี่สิบสอง มิติใหม่ของการพัฒนาแรงงานไทยคุณภาพสู่โลกยุคใหม่ ครั้งที่หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบสี่ ถึงวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ณ วิทยาลัยเทคโนโลยีภาคตะวันออก หรือ อี เทค จังหวัดชลบุรี โดยภายในงานนั้นจะประกอบไปด้วยโซนสร้างสมรรถนะ ชมการสาธิตแข่งขันฝีมือแรงงาน พบกับกิจกรรมสาธิตการแข่งขันฝีมือแรงงาน สิบ สาขา การสาธิตการฝึกอบรมระบบอัตโนมัติ และหุ่นยนต์ หก สาขา การสาธิตทดสอบมาตรฐานสาขาแห่งอนาคตในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ห้า สาขา เสริมภูมิคุ้มกันรวมฟังเสวนาเพื่อให้ความรู้พัฒนาคนสู่โลกยุคใหม่ในหัวข้อเสวนา Crypto Trader อาชีพที่ต้องสร้างกลยุทธ์การเทรด Vlogger อาชีพใหม่ ยอดนิยมของยุคดิจิทัล สตรีมเมอร์ จากนักเล่นเกมสู่อาชีพที่คนรุ่นใหม่ใฝ่ฝัน โซนเติมเต็มองค์ความรู้การจัดแสดงโลกเสมือนจริง เกษตรอัจฉริยะและการพัฒนาประเทศตามแนวคิด บี ซี จี การจัดแสดงโลกเหมือนจริงผ่าน เอ อาร์ หรือ หรือ วี อาร์ เทคโนโลยี ไอ โอ ที สำหรับสมาร์ทฟาร์ม และนิทรรศการการพัฒนาประเทศตามแนวคิด บี ซี จี โซนต่อยอดความสำเร็จสู่เส้นทางอาชีพ พบที่ปรึกษาแนะนำอาชีพ หรือแนวทางการทำงานสำหรับอาชีพยุคดิจิทัล Gig Worker หรือ Digital Nomad Skill Expo Thailand สองพันยี่สิบสอง มิติใหม่ของการพัฒนาแรงงานไทยคุณภาพสู่โลกยุคใหม่ จะมีการจัดงานต่อเนื่องอีก สี่ จังหวัดทั่วประเทศ ได้แก่จังหวัดสงขลา จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดขอนแก่น และกรุงเทพมหานคร โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนองค์ความรู้ นวัตกรรมและเทคโนโลยีในอนาคต และกระตุ้นการเติบโตของสถานประกอบกิจการหรือภาคธุรกิจที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพให้กับแรงงานไทย โดยการฝึกอบรมพัฒนาทักษะฝีมือ และปลูกฝังคุณลักษณะทัศนคติที่ดีในการทำงาน เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการทำงานของลูกจ้าง ให้ตรงตามที่สถานประกอบกิจการต้องการ ผ่านกระบวนการตามภารกิจกรมที่ดิน พัฒนาฝีมือแรงงาน ด้านการพัฒนาฝีมือแรงงาน การฝึกอบรม การทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน การแข่งขันฝีมือแรงงาน และการรับรองความรู้ความสามารถ เพื่อส่งเสริมให้กำลังแรงงานเข้าใจถึงองค์ความรู้ เทคโนโลยีสมัยใหม่ การมีแนวความคิดเป็นผู้ประกอบการที่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลก News ยี่สิบสี่ วิสารชลบุรีภาพข่าว วิราชทิพย์ศรีรายงาน